ไป ใส่พริกตับ
จะกินได้เหรอ
อืม
หวานแน่เลย
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินนี่คือเก่า เมื่อนี้เฮาได้ ต้มเส้นจักสิเอิ้นว่าต้มเส้นหรือจักสิเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวรวมๆแล้วก็เป็นต้มเส้นเด้อมื้อนี้เด้อต้มเส้น ไก่ตุ๋นลูกชิ้นลูกใหญ่ๆไปพี่น้องมามากินนำกัน ก่อนจะไปติดตามรับชมฝากในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเฮาในเด้อจ้า บู๊ย ถาดบักใหญ่แหวนเพชรจัดให้อีกแล้วแหวนเพชรย่านอ้วนว่าเป็นหยัง เดี๋ยวเฮากินเอง ซีมน้ำก่อน อืมน้ำนัวคัก ได้ บักพริกมานำหนึ่งพริกกับกะปิ ของแซ่บ อืมหอมหุย
เขาซิมไหม
ๆมากินกันมากินดีๆ
บอ
ล้างกะปิ
โอ้ยลูกชิ้นน่ากินมาก
มามาพี่น้องมามาอืมหอนหอน จะสิกินยังไงดอกเส้นนี่ก็คีบบ่ได้ มันจะได้ใส่ซ้อนสมบุ
อืมลูกชิ้นอร่อย
อืม ลองลูกชิ้นนะพี่น้อง อืม อ้ำตาสวยไปเลย อาจจะเห็นมือที่สามมาด้วยพี่น้อง บอกให้มากินดีๆเขามา
ซิมซื่อ
รอด อืม จวดครับพี่น้องอืม บักทั่วกับกะปิกับเขากันนะ
ๆฉันอืดแล้วน่ะ
เออ หอนๆ อืม
ว่านะ กะปินะ มันอ้วนอ่ะ
หัวอยู่
เอาตัง
พริกข้ามละสามหน่วยไปเลยพี่น้อง อืม
อ๋อถึง พริกบ่เผ็ดบ่
เผ็ดดู
อืมปังอืม
ตีมันเดี๋ยว
นอนกล้องเนี่ย
ตีมันเดี๋ยว อะไรยัง
เหมือนเธอเอียงว่ะ
เอียงอะไร กล้องเธอน่ะมันเอียง
นะ
ห้านี่ ไป
มันตรงจังวะ ไป
ใส่พริกตาม
จะกินได้เหรอ
อืม
หวานไงเลย
พริกบ่ อืม หอม
คลิปนี้มีแต่
พริกนี่คือคือขัวเองไม่พริกน่ะ
เอาเธอ วะ ไม่น่าถามเลย
ขัวเองหอมหอมคือเก่า อืม เมนูง่ายๆ สไตล์แหวนเพชร อืม ต้มเส้น
ต้มอีกแล้ว
อืม แกงเส้น อืม อยากแผ่นกล่องมาทางคุณได้เนาะ
ยุ่ง เขินกอง
อืมเขินกล้อง ที่ขาดแต่งหน้า
ขอได้ไหมคะ
อะไร ฉันจำได้ว่าฉันได้กินแค่สองลูกเอง
ใช่เหรอ
เออ
ไม่จริง
อีหลีจะนับลูกชิ้นได้ประมาณสิบลูก
เวอร์
นั่งมากินลูกชิ้นกันได้เนอะ
กินอร่อย แซ่บปะ
ทุกเพชรทั้งสับ
เอาน้ำอีกบ่
ว่า กับพี่น้องมื้อนี้สำหรับแกงเส้นอุดร แซ่บอีหลีเหลือซ้ำนี่ล่ะ กินบ่เบิดหลายโพด <coughs> จากก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ด้วยจ้าแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย